สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Earn to Die กันนะครับ ซึ่ง ผมไปแอบเล่นมา ใช่ ผมไปแอบเล่นมา แล้วตอนนี้ผมกำลัง เครื่องไขกับการแบบผมต้อง ไปถึงรถบัสที่ได้ โอ้โหโคตรมันเลยโหซอมบี้ เพราะกูก็แอบเล่นไปแล้วแต่กูอาจจะเล่นภาค2ต่อก็ได้ เพราะมีภาค2อยู่แล้วก็ภาครูนด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูตอน EP หน้านะ ไม่สนใจหรอกฉันชนแหลกชนแหลกโอ้โหลองบูทดิว้าวว้าวว้าวโอ้โห บูทโคตรแรงเลย แต่ ดูดิดูใบมีดดิ ใบมีดก็คือมีดอิโต้ที่เอาไว้ ที่เจ๊เอาไว้สับหมูอ่ะ สับหมูหันอ่ะ ใช่มัน เฮ้ย โอเค ได้ตังค์มา200,000นะ ก็จะฟาร์มต่อ แม่งเอ้ยข้ามซอมบี้ได้เฉย ข้ามซอมบี้ไม่ได้ตังค์นะเนี่ย เราไปเล่นกันได้นะ มันเป็นเกมมือถือเกมสมัยเก่าหรือเกมเก่าแล้ว ไม่รู้ว่าพัฒนาตอนปีไหนนะ แต่ ผมชอบมากๆเลยกับการชนซอมบี้โง่ๆอ่ะ สมองสมองสมอง สมองมาเตียงดิ เราจะไปหาลูกเมียให้ได้ น้ำมันหมดที่เดิมเลย ได้ตังค์มา70,000อีกนิดเดียว อีก30,000เราก็จะได้300,000แล้วเราก็จะไปซื้อรถบัสกัน คอมมานโดมันกระโดดข้ามรถผมไปวะ อย่าคว่ำ อย่าคว่ำ แม่งเอ้ยน้ำมันหมดเลยเอ้ยเหี้ยกูอยู่นิ่งๆนะเนี่ยทำไมน้ำมันลดวะ โหนี่แหละสาเหตุโอ้โหรถติดโอ้ว้าว แม่งเอ้ย เค นี่เหลือตังค์แค่ 3,000 ลองขับแบบธรรมดาก่อนแบบ ขับรถบัสแบบคันชิโล คันชิโล เตดิโก เอ้ยแม่งเสือกขับรถบัสแม่งร้องเพลงบ้าอะไรวะเนี่ย แฮ่สมอง สมอง เอ้ยสมองเตี่ยมดิ นี่เป็นไงเท่เปล่า เนี่ยมี slow motion ด้วย เออ แม่งเอ้ย ดูกันให้ตาแตกไปเลยเราจะไปถึงรถคันสุดท้ายด้วยกัน แม่งเอ้ยแบตเหลือ7เดี๋ยวค่อยชาร์จแล้วกัน ถ่ายคลิปก่อน ได้ตังค์มา 80,000 ซื้ออะไรไม่ได้ยกเว้นน้ำมัน น้ำมันแพงขึ้น อีเหี้ย แล้วน้ำมันเพิ่มมานิดเดียวเลยนะ เราน่าจะขับถึง รถ10 ล้อก่อนว่ะ มันไม่น่าจะถึงหรอก เพราะว่าเป็นไปได้ยาก เนี่ยใช้เวลาถึง70 วันเลยทีเดียวเชียว หมายถึงในเกมไม่ใช่ชีวิตจริงอะ ผมมาดูใครเล่นมารู้ไหม พี่ข่อยไงเอเจกโปไง ถ้าจะเล่นภาคลูนต่อแล้วก็ภาค2ภาค3คงไม่ได้เล่นเพราะว่า โหลดไม่ได้เด้อเพราะว่า มันมาจากในไฟล์ต่างๆ ซึ่งผมกลัวไวรัส ผมต้องเล่นแบบ อยู่ใน Play Store ไปก่อนนะ แม่งแพงจังวะ เราได้เก็บล้อจนถึง200,000เลยดีกว่า อีกไม่นานแล้วก็จะถึง200,000แล้ว ห้ามหยุดทุกคน เหยียบไม่ชิดเลยแม่งติดอะไรวะ ทำไมรถช้าแต่วะ โหยเราไม่น่าจบรถบัสหรอกสภาพเนี้ย เนี่ยซอมบี้อะซอมบี้ขวางอะซอมบี้ทำไมอึดจังวะ หรือว่าเราไม่มีอาวุธด้านหน้า มันไม่เหมือนภาคสองอะ ภาคสองสนุกมาก รถคันสุดท้ายแม่งเป็นแบบ รถยักษ์อะ ไม่รู้ว่ามันรถอะไรอะ แต่พี่เอเจกโปบอกว่ามันคือรถแมคโครเลยเหรอ แมคโครทำไมไม่ตักซอมบี้เลยอะพี่ โอเค มันไม่น่าจบรถบัสอะเราต้องแยกเป็น EP วะ มาอัพล้อนี่ ล้อบิ๊กฟุตเว้ย จบรถบัสก่อนดีกว่าวะแม่งใช้เวลานานมาก จนกว่าจะตังค์เยอะ เราจะไปจบแบบนี้ด้วยกัน Earn to die เออ มันรู้ชื่อมันคล้ายๆกับ Dumb Way to Die เหมือนกันนั่นแหละ อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย แบ่งลืมไปไม่มีบูธเอ้ย เราไม่น่าจบหรอก จบรถบัสอะจบแบบเนี้ยไม่น่าจบหรอก ครึ่ง เราต้องแยกเป็น EP นะ เพราะตอนนี้7 นาทีแล้ว ก็ผมเล่นมากไปได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวสายตาสั้น โอเค จบเพียงเท่านี้ก่อนได้ไหมเนี่ยผมไม่ไหวแล้วแหละ จะเป็นลม โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ครับ